เพราะสองช้างศึกเป็นหลักสื่อดังเวียดนาม ประกาศซื้อลิขสิทธิ์สถานีโทรทัศน์ดังของเวียดนาม ประกาศซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก หลังทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่ทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง และนับเป็นแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่ เจ็ด จาก สิบ ครั้งที่เข้ารอบชิงชนะเลิศ พร้อมด้วยฟอร์มสุดโดดเด่นของธีราทรบุญมาทัน ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ และธีรศิลป์แดงดาดาวซัลโวร่วม หก ประตูกับเหงียนเตียนลิน ดาวยิงเวียดนาม ล่าสุดเพราะสองแข้งช้างศึกข้างต้น คือสาเหตุหลักที่ วี ที วี ซี เอ บี สถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวีของเวียดนาม ได้ประกาศซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเพจ เฟซบุ๊ก หลักของสถานีดังกล่าวระบุว่าหลังจากได้เห็นผลงานอันยอดเยี่ยมของธีราทรบุญมาทันและธีรศิลป์แดงดา รวมถึงอีกหลายๆคนจากศึก เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ทางเวียดนามได้ประกาศซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกอย่างเป็นทางการแล้ว แต่รายละเอียดลิขสิทธิ์อื่นๆ ยังไม่มีการประกาศว่าซื้อกี่ฤดูกาลและมูลค่าเพียงใด